สวัสดีครับ ว่า ก็เห็นรับแจ้งนะฮะเรื่องกรณีมหาลัยอุเทนถวายนะฮะ กรณีรุ่นพี่ รับ มีกิจกรรมรับรุ่นน้องนะฮะแล้วก็มีผู้เสียชีวิตนะฮะก็รุ่นพี่เนี่ยเป็นปีที่2ทั้ง12คนก็มาขอมอบตัวพนักงานสอบสวน ร่างกายเนี่ยมันก็ไม่ถูกต้องอยู่แล้วจะด้วยสาเหตุอะไรก็ตามเนี่ยถ้ามีการทำร้ายร่างกายเนี่ยหรือข่มขืนใจให้ทำอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ถูกต้องนะฮะ ไม่ถูกแค่นั้นเอง
ครับและอย่างข้อมูลของมหาลัยที่ส่งมาให้ทางตำรวจตอนแรกฮะที่บอกว่าตำรวจมีการเรียกร้องขอไปตรงนั้นเป็นข้อมูลเกี่ยวกับอะไรพฤติกรรมนักเรียนหรืออะไรยังไงฮะ
อะไรนะฮะ
ข้อมูลที่ทางตำรวจได้มีการขอไปก่อนหน้านี้กับทางมหาลัยที่มีการเอามาให้ฮะตกลงมันเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง
ก็เป็นการตรวจสอบเบื้องต้นอย่างที่นำเรียนนะฮะว่าหนึ่งเนี่ยเป็นการกิจกรรมเนี่ยมีการขออนุญาตไหมนะฮะ
พฤติกรรม
เข้าไปยังไงนะฮะมีใครเนี่ยเท่าที่เขาทราบเนี่ยเขาทราบใครบ้าง เขาอาจจะทราบไม่หมดก็ได้นะฮะเพราะว่าตัวอาจารย์เนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุแล้วเขาเองเขาบอกว่าเขาเองเนี่ยไม่ได้รับอนุญาตอันนั้นก็เป็นสิทธิ์แล้วแต่ท่านอาจารย์นะฮะของเราเองตำรวจเนี่ยก็มีหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานแค่นั้นเองว่าพบว่าใครเกี่ยวข้องกับคนนั้น นะฮะก็เป็นแค่ส่วนหนึ่ง นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ